สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจกลุ่มข่าวแฉเด็กกูจัดให้ ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ผู้มีบารมี ที่จะสร้างพญานาคได้ ต้องมีผ้ากองเต็มเตียงนอนเป็นภูเขา ต้องให้พ่อ พี่สาวซักผ้า กกน ให้ รวมทั้งเมีย กกนเป็นของส่วนตัวมึง มึงกล้าให้พ่อผัวซักให้ สุดยอดความอับปรีแล้ว ต้องปล่อยบ้านสกปรกที่สุด ต้องเล่นการพนันสุดยอด ต้องปฏิเสธทุกคดี แม้แต่คลิปเสียงต่างๆก็ไม่ยอมรับว่าเป็นของตัวเองต้องปฏิเสธทุกอย่างไว้ก่อน เพราะในชีวิตนี้ ไม่เคยยอมรับอะไรง่ายๆ คิดดูขนาด คดีง่ายๆยังไม่ยอมรับ แล้วคดีใหญ่ มันจะยอมรับอะไร ผู้ต้องหาที่คดีเยอะ ผู้มีบารมีของ เอฟ ซี ทั้งหลาย ผู้ใดอยากเป็นผู้ที่มีบารมี ต้องทำแบบนี้ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อย่าบอกนะของเธอ ฮ่าฮ่าฮ่า ไร อารมณ์ เจิงเจิงเลย คดีพาผู้ต้องหาหนี ถ้าจะ คิดว่าไม่ผิด ก็รอตำรวจก่อน ว่าจะออกหมายเรียกหรือไม่ยังไงก็แล้วแต่ ค่าหอบินไปส่งแล้วบินกลับเสียงบหลวงไปสามแสนกว่าใครจะรับผิดชอบ เหมือนเด็กเล่นขายของสนุกกันใหญ่ แต่ตำรวจอัยการศาลจะสนุกด้วยไหม รอรุ้น พอกันโง่ไปดมดากอีคอม แจนหัวเถิกกันเองฮ่าฮ่าฮ่า ถ่ายให้คนด่า ฮ่าฮ่าฮ่า คนมันไม่คิดอะไร คิดแต่เรื่องเงินอย่างเดียว ก็แบบนี้ล่ะ ต้องให้คนอื่นซักเสื้อผ้า กับกางเกงในให้ จากคนจน ไม่มีใครเหลียวแล ตอนนี้มีคนมารับใช้ ทั้งครอบครัว และมียามเฝ้าบ้าน ที่ผัวแอบร้ายน่ะ นำคณะทัวร์มาหามาดาม เสร็จก็ปัดตูดกลับเลย คือไม่ว่าอะไร พวกมันจะถ่ายความอัปรี ให้คนเห็น ทำพ่อมันเหรอ บ้านขอทานออนไลน์ ชีวิตไม่มีวันเจริญหรอก คนแช่ง คนด่าทุกวัน แถมมีส่วนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตอีก ไม่เหี้ยจริง ทำไม่ได้นะ เรื่องแบบนี้ อุบาทมาก กางเกงในตัวเองแท้ๆ ยังไม่มีปัญญาซัก ยังต้องให้พ่อผัวจับโยน ใส่เครื่องซักผ้า เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ ผู้หญิงเหี้ยไร ขี้เกียจตัวเป็นขน คุณนายเศรษฐีนี หลีไม่ล้าง กางเกงใน หรือที่ดักปลาวะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ของเจ้าของ อย่างขี้ค้านซักป่านนี้ แล้วอันนั้นจะร้างหรือเปล่านอ อีพี่ผัวมันเก็บผ้าโยนใส่เครื่อง ส่วนไอ้ปู่มาตั้งโปรแกรมซัก พอเสร็จ อีพี่ผัวก็เอาผ้าออกมาจากเครื่องแล้ว ตากบนราว ก็เลยไร้สดซะเลย ประจานแม่งทางอ้อมเลย แค้นมานานแหละ อีอี แปรนไม่รู้ แต่ชาวโลกรู้ อีอี ครั้งที่แล้ว เด็กพี่น้ำฟ้า ซักสองร้อยกว่าชิ้น เฮ้อ หลอนเลยกู โซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก เช่นกัน โดยมีใจความว่า เถิกจ๋า ถ้าขี้เกียจ ก็อย่าขี้เหนียว ผ้ามันเน่า ก็ส่งไปร้านซัก อบรีดสิวะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คงเหม็นจนพ่อผัวทนไม่ไหว ผู้หญิงอะไรซกมกที่สุด พอๆกันแหละค่ะ ผัวเมียไม่งั้นอยู่กันไม่ได้หรอกค่ะ คนหนึ่งสะอาด แต่อีกคนสกปรก อยู่กันไม่ได้แน่นอนค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ สันดานสกปรก ซกมกพอๆกัน บอกขี้ข้าแถวนั้น ซักรีดให้ ย่านแต่วัยปานหมาก กลัวไม่ได้บุญ ฮ่าฮ่าฮ่า ขี้ข้าเต็มบ้านเลยนะ ทำไม ไม่ให้มันซัก ให้พ่อผัวซัก อีเวน บาปหนา เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็น คนอะไรขี้เกียจสันหลังยาว ระอายน้องสาวมั่ง ไปดูบ้านเขาสิ สะอาดมากๆ ผ้าตั้งแต่ มื้อใด ปู่ตอบว่า บ่จัก มันเหม็น โอ้ย อายแทนเด้เถอะกี้เอ้ย ทิ้งทิ้งไปบ้างก็ได้นะ ใส่แล้วทิ้ง มันเยอะมาก นึกว่าภูเขาผ้า ใส่ผ้าดีๆ เสียดายผ้าจัง เพิ่งเห็นพ่อผัวมาซักผ้าให้ เคยได้ยินว่า ตอนคุณน้ำฟ้า ไปเยี่ยม ซักให้หมด เพราะเห็นกอง เท่าขยะเลย ตอนนั้นไม่ค่อยเชื่อ แต่ตอนนี้ อีนี่แม่งขี้เกียจชิบหาย อายอ่ะ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าสกปรกโสโครก มันคงโกรธ อีพี่ผัวมาก เสือกเอามาไร้สด ให้เขาเห็นทั่วโลก สงสารพ่อผัวเนาะ คงนอนดมเหม็นเน่า ไม่ไหว เลยต้องเอามาซักเอง อีเถิก อีห่านจิก มึงอยู่บ้าน สิบสี่วัน มึงไม่เคยคิดจะซักผ้าบ้างเลยหรือ ผัวมึงก็ช่างพูดเนาะ ว่ามึงเป็นเมียแห่งชาติ ที่ผู้ชายไทย ต้องการ กูว่าใคร เอาอีเถิกไปเป็นเมีย ชีวิตคงสวยทั้งชาติ มากกว่าว่ะ เถิกชอบของเน่าเหม็นค่ะ เพราะมันโสโครก แบบนี้นี่เอง ขนเพชรถึงได้ร่วง เรี่ยราดไปทั่ว อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลกันนะคะ